สปะอีอา วะตะยีเน
พฤศจิ
บิ ดิ
พฤศจิ
บิดาดิ
กายน
กาโน ตอตอกอกงางะนอโอเอ็มอี งางา
ใบงาน
มางา
ใบ
ใบ
งาน
งาน
วิชา
วิชา
ภาษาไทย
ภาษาไทย ไทย ตามอีแก กอ
นำคำนาม
นำคำนาม
ที่
ที่
กำหนดให้
กำหนดให้
มาแต่ง
มาแต่ง
ประโยค
ประโยค
โดย
โดย
ให้
ให้
คำนาม
คำนาม
ทำ
ท
หน้าที่
หน้าที่
เป็น
เป็น
ประธาน
ประธาน
ของ
ของ
ประโยค
ประโยค
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
จังหวัด
จังหวัด
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน
จังหวัด
จังหวัด
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน
อยู่
อยู่
ทาง
ทาง
ภาคเหนือ
ภาคเหนือ หนึ่ง
เหยือกน้ำ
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 มี
มี
สีขาว
สีขาว สอง
สุนัข
สุนัข
จิ้งจอก
จิ้งจอก
สุนัข
สุนัข
จิ้งจอก
จิ้งจอก
กินไก่
กินไก่ สาม แม่ แม่ ดิน เก้า ดี
โสภา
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 เป็น
เป็น
คนสวย
คนสวย อา
นักเรียน
นักเรียน นักเรียนไปโรงเรียน ตามดีแต่ สาม
นำคำนาม
นำคำนาม
ที่กำหนด
ที่กำหนด
ให้
ให้
มาแต่ง
มาแต่ง
ประโยค
ประโยค
โดย
โดย
ให้
ให้
คำนาม
คำนาม
ทำหน้าที่
ทำหน้าที่
เป็น
เป็น
กรรม
กรรม
ของประโยค
ของประโยค
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ผม
กลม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 
คุณแม่
บุเน
พา
อา
น้อง
นอ
ไปตัดผม
บะนากลม
ผม
กลม
ผม
กลม
ผม
กลม นอ
วอลเลย์บอล
บะเดนอ
ฉัน
นั้น
ชอบดู
นออือ
วอลเลย์บอล
บะ บะเดนา
วอลเลย์บอล
บะเดกอ
วอล
วัน
เลย์บอล
เด บอล ดอ
กระต่าย
ดาตาย
ฉันเลี้ยง
นางเดีย
กระต่าย
ดาตาย สาม
ช่างไม้
นักงาน หมอนางแม่
ช่างไม้
นักงาน ดี
สวนสัตว์
หัวใจ
เปิด
เปิด
เขาเขียว
ข้าวยาว
ครู
มือ
พา
อา
ไป
ไป
ทัศน
หนักหนักหนัก
ศึกษา
ดีจา
ที่
ดี
สวนสัตว์
หัวใจ
เปิด
เดิน
เขาเขียว
ข้าวยาว อา
นกขุนทอง
กออือนอ
ฉัน
นั้น
ชอบ
นอ
ดู
ดู
รายการ
นาดา
ทีวี
ดีดี
ของ
กอ
นกขุนทอง
บออืออออืออา